สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Kai Vorlavong ไก่สาวลาว คลิปนี้เนาะเราจะมาเว้าเกี่ยวกับคนลาวที่ไปอยู่ไทยอยู่ได้ดนเนาะดนหลายเนาะและเนาะคนลาวเฮานี้เนาะไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่ไทยเนาะจึงว่าอยู่ได้ดนเนาะคือหลายคนก็บ่ทันได้รู้เนาะว่าคนลาวเฮานี้เนาะเป็นหยังจึงไปอยู่ไทยดนแท้เนาะบางคนก็9ปี10ปีก็บ่ทันได้มาบ้านจักเทื่อเนาะด้วยเหตุผลอิหยังเนาะด้วยเหตุการณ์จำเป็นหยังจึงไปอยู่เนาะมื้อนี้เนาะเซาไก่สิมาเว้าเนาะหรือว่ามาอธิบายให้ท่านผู้ชมเนาะที่ยังบ่ทันรู้เกี่ยวกับคนลาวเฮาเนาะที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยเนาะมีอาชีพหยังเนาะก่อนสิไปรับชมคลิปเนาะฝากท่านผู้ชมเนาะช่วยกดไลค์เนาะกดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของสกายเอาเป็นว่าเฮามาฮู้กันเลยเนาะท่านผู้ชมว่าส่วนหลายคนลาวเฮานี้เนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะไปเฮ็ดเวียกหยังเป็นหยังคืออยู่ด้นแท้เนาะ เฮามาเข้ากันเลยนะท่านผู้ชมคือก่อนที่ว่าคนลาวเฮา จะไปอยู่ไทยมันก็มีเหตุการณ์จำเป็นเนาะทุกคนต้องมีเหตุและมีผลเนาะเฮาจึงไปได้ถ้าเฮาบ่มีเหตุบ่มีผลเฮาบ่สามารถไปได้เนาะ บางครั้งเนาะพ่อแม่อยู่ไทยเฮาอยู่ลาวเนาะเฮาจำเป็นต้องได้ไปนำพ่อนำแม่เพราะว่าพ่อแม่ไปเวียกเนาะ จำเป็นต้องได้เอาลูกไปนำเนาะถ้าว่าลูกคนลาวไปเรียนอยู่ไทยเนาะ ไปเรียนครูบ่เนาะที่ว่าสอนเนาะหรือว่าอาชีพอื่นๆเนาะเป็นวิศวกรรมบ่เนาะหรือว่าเป็น วิชาการเนาะคนลาวเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะมันก็สิมีโครงประกอบหลายอันหลายอย่างเนาะสำหรับ ทางราชการเนาะแต่ว่าคนลาวเฮานี้เนาะส่วนหลายนี่ตามการที่สกายสอบถามเนาะเพิ่นว่าน่าจะเป็น ไปด้วยการที่แบบว่าเฮาเป็นคนลาวเนาะแต่ว่าไปเกิดอยู่ไทยเนาะในเมื่อเฮาใหญ่อยู่ไทยเฮาก็ยังเป็นคนลาวคือเก่าแต่เฮาบ่ได้เข้าเชื้อชาติไทยเนาะเฮายังเป็นเชื้อชาติลาวแต่เฮาโตของเฮาอยู่ไทยเนาะเฮาจำเป็นต้องได้เรียนรู้เนาะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆบ่ว่าจะเป็นแบบการศึกษาของฝั่งไทยเนาะเพราะว่าเฮาอยู่ ไทยแต่น้อยเนาะเฮ็ดให้คนลาวเฮาเนาะสิไปเฮ็ดอาชีพหยังอยู่พุ่นเนาะแต่โตเฮาก็ยังเป็นคนลาวคือเก่าส่วนหลายเพิ่นว่าจะเป็นครูเนาะที่ว่าสอนภาษานะเวลาแบบว่าเฮาสอนภาษาไทยเฮาก็รู้ภาษาลาวนำเนาะเฮาก็สามารถแบบว่า สอนให้คนไทยรู้เนาะหรือว่าเฮาจะสอนในรูปแบบต่างๆแบบเอาเป็นแบบตลกเฮฮาเนาะเพื่อสร้างบรรยากาศเนาะให้แก่นักเรียนเนาะที่แบบว่าเหงานอนบ่ต่างๆเนาะที่บ่ฟังเนาะเวลานั้นเฮาแทรกคำอื่นๆมาเว้าเนาะเฮ็ดให้แบบว่าสร้างบรรยากาศเฮ็ดให้เขาแบบว่าอยากร่ำอยากเรียนหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะตามที่สกายถามมาเนาะคืออาชีพที่หนึ่งเนาะน่าจะเป็นข้าราชการเด้อท่านผู้ชมเนาะอาชีพที่สองก็คือคนลาวเนาะ เอาแฟนฝั่งไทยเนาะ จะเปิดร้านอาหารเนาะ เปิดกิจการต่างๆเนาะ ตัวอย่างว่าหนูนีเนาะ เอื้อยหนูนีที่ว่า Take Me Out เนาะ ลาวก็ไปเปิดร้านอาหารเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ คืออ้ายออฟจั่งซี้เนาะ ก็ไปอยู่เนาะ เฮ็ดให้ลาวก็อยู่ไทยดนเนาะ บัดนี้เนาะ กิจการของเขาก็แบบว่าราบรื่นดีเนาะ การค้าขายก็สะดวกสบายเนาะ เฮ็ดให้แบบว่าเฮาขายเครื่องได้เนาะ เฮาก็จำเป็นต้องได้อยู่หาเงินเนาะ เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตครอบครัวเนาะ คือเอื้อยหนูนีนี่ก็อยู่ดนเนาะ โตที่สามมาเนาะท่านผู้ชม ก็คือคนลาวเฮานี้เนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงจักรโรงงานต่างๆ อยู่ประเทศไทยมีโรงงาน โรงจักรโรงงานหลาย เฮ็ดให้คนลาวเฮาบางกลุ่มคนเนาะ ก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ เพื่อหาเงินมาส่งครอบครัวเนาะ ให้พ่อแม่อยู่ดีมีแฮง หรือว่าอยู่ดีกินดีเนาะ จากชีวิตครอบครัวที่ว่าตกทุกข์ได้ยาก ก็เพิ่นไปหา ไปซอกไปหาเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ให้สองฝ่ามือเนาะ กับมันสมอง เฮาต้องไปประดิษฐ์ขึ้นเนาะ เฮาต้องมีไอเดียเนาะ ต้องไปซอกไปหาเนาะ แล้วเขาเอาเงินจำนวนนั้นส่งมาให้พ่อให้แม่ เฮ็ดให้โตเขาอยากอยู่ เพราะว่าเขามีค่าตอบแทน ก็คือเงินที่เขาไปรับจ้างมาเนาะ แล้วเฮ็ดให้เขาหั้นจะอยู่ประเทศไทยดนหลายเนาะ นี่ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ที่แบบว่าคนลาวเฮาก็จำเป็นเนาะ แต่ถ้าว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่ลาวเด้ก็ได้คือกัน แต่มันก็บ่เพียงพอเนาะ เฮาจำเป็นต้องได้ไปเนาะ บางครั้งก็มีพี่น้องหรือว่ามีอ้ายไปก่อน เพิ่นก็ชวนเฮาไป เฮาก็ไปจั่งซี้เนาะ มันก็เป็นต่องโซ่มาเลยเนาะ เฮ็ดให้คนลาวเฮาก็อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานนั้น อยู่โรงจักรนี้ ได้เงินหลายเนาะ ได้เงินฝากเมือให้แม่ ฮู้จักเก็บจักออม เพิ่นก็จะไปเนาะ ตัวนี้ก็ปัญหาสำคัญเนาะท่านผู้ชม ที่แบบว่าคนลาวเฮาเนาะมักไปเนาะ เพราะว่าเป็นหยังจึงมักไป ถ้าว่าเจ้าจะอยู่ประเทศเจ้าได้บ่ ก็ได้เนาะ ต่างแต่ว่าข้อยบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ ข้อยจำเป็นต้องได้ไป เพราะว่าอยู่ลาวเฮาก็บ่ค่อยแบบว่ามีการแบบว่าซื้อจ้าง ก็บ่ค่อยแบบว่ารับจ้างกัน แบบโรงงานอิหยังต่างๆ ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเนาะ แต่ถ้ามีก็มีสองสามโรงงานที่แบบว่าใหญ่เนาะ แล้วคนทั้งประเทศเนาะ สิท่าเฮ็ดแต่โรงงานนั้นมันก็บ่ได้เนาะ มันจำเป็นต้องได้ข้ามไปเนาะ ตัวที่สี่มาก็คือแบบนักกีฬาเนาะ แบบเฮาไปฝึกซ้อมเนาะ เฮาไปแอบไปฝึกเนาะ เฮาจะต้องได้ไปอยู่ไทยดนเนาะ คือถ้าว่าเป็นประเภทแบบว่า เฮ็ดงานเนาะ 2-3 เดือนหรือว่าปีหนึ่งเขาก็มาจั่งซี้นะ อย่างต่ำสุดก็ประมาณ 2-3 เดือนเนาะ เขามาเทื่อหนึ่ง แต่เฮาก็พอได้แต่ค่ารถเนาะ ถ้าว่าคนที่แบบว่าคิดอยากได้อยากดี คือเขาจะหามาเนาะ เขาฮิบเขาโฮม เขาออม 2 ปี 3 ปีเนาะ เขาจึงมาบ้าน หรือเป็นสิบๆ ปี เขามาแล้ว เขามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ มาอยู่ฝั่งลาวเองเนาะ แต่ถ้าว่าคนไปส่ำว่า ข้อยไปส่ำหาเงินมาใช้เนาะ บ่คิดอยากเก็บอยากออมเนาะ ส่ำว่าปีนี้หามาได้ส่ำนี้ก็พอได้ใช้ไปจั่งซี้ ปีหน้าไปอีกจั่งซี้เนาะ มันก็เป็นการแบบว่าเฮาไปแบบอยู่บ่ได้ดนเนาะ แต่มันก็มีบางคนที่อยู่ดนเนาะ แต่สิ่งที่สาวไก่เว้ามานี้บ่หมายความว่าเฮาจะไปดนเนาะ ทุกคน มันมีคนไปดนเนาะ หรือว่าคนไปอยู่แล้วอยากอยู่เลยบ่เนาะ หรือว่าคนเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยแล้วเนาะ อยากเก็บอยากออมเนาะ เพื่อมาสร้างเนื้อสร้างตัวก็มีหลายเนาะ สิ่งที่สาวไก่เว้ามาบ่หมายความว่าหมดทุกคนเนาะ มันก็มีคนบางกลุ่มที่อยากไปเนาะ คือสิ่งนี้เนาะ ที่สาวไก่เว้ามานี่เนาะ แม่นบุคคลหรือว่ากลุ่มคนลาวเนาะ ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วอยู่ดนเนาะท่านผู้ชม เป็นจั่งใดท่านผู้ชมเนาะ มีความคิดเห็นแนวใดเนาะ เกี่ยวกับการที่ว่าคนลาวเฮาเนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะ เพื่อหาเงินเนาะ มาสร้างเนื้อสร้างตัวให้แก่ตนเองเนาะ บางคนก็บ่มีต้นทุนเนาะ บางคนก็เกิดมาชีวิตมันบ่คือกันเนาะ เลือกเกิด เฮาเลือกบ่ได้ท่านผู้ชมเนาะ สิ่งที่เฮาเลือกได้คือเฮาเลือกในสิ่งที่เฮาอยากเป็น เฮาอยากเป็นคนที่มีหัวคิดประดิษฐ์สร้าง เฮาก็ค้นคิด เฮาอยากเป็นคนที่ว่ามีต้นทุนเนาะ เฮาก็ค้นคิดเนาะ เพราะว่าถ้าเฮามีสองฝ่ามือ มีมันสมองเนาะ ก็ถือว่าประเสริฐแล้วเนาะ ดีกว่าเฮาเกิดมาแล้วบ่มีครบ 32 อย่างเนาะ จิตวิญญาณเฮาบ่ได้เนาะ แบบเป็นคนแบบว่าเสียองคะเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้เฮานี้เนาะ บ่มีแนวคิดพัฒนา แต่คนเสียองคะแท้ๆ เนาะ เขาก็ยังมีแนวคิดบุกบืนเนาะ ผ่านผ่าหลายคนเนาะ ที่เป็นคนที่แบบว่าเสียองคะเนาะ เขาก็ยังสามารถสู้ได้ แต่เฮามีสองมือเนาะ มีหัวคิดประดิษฐ์สร้าง ต้นโต ครบเบิด 32 อย่าง อยู่ในร่างกายเฮา เฮายังบ่สู้ ທຽບໃສ່ກັບຄົນເສຍອົງຄະເນາະ ເຂົາໄປດີກວ່າ ຈັ່ງຊີ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເພາະສະນັ້ນເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ກໍຕ້ອງມີການໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ ຕົນເອງ ແລະ ຄອບຄົວເນາະ. ສິ່ງສำຄັນຫຼາຍທີ່ສຸດກໍຄືໃຫ້ກຳລັງໃຈຕົນເອງເນາະ. ຖ້າເຮົາຈະຢູ່ໃນໂລກນີ້ໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງປຽບທຽບໃສ່ກັບຄົນທີ່ດ້ອຍກວ່າເຮົາ. ຖ້າເຮົາປຽບທຽບໃສ່ກັບຜູ້ທີ່ເຂົາຮັ່ງມີເດ ໂຕເຮົາຈະດ້ອຍຄ່າທີ່ສຸດ. ເຮົາຊິບໍ່ມີກຳລັງໃຈໃນການເຮັດວຽກ. ຄລິບນີ້ເນາະ ສາວໄກ່ກໍຊິຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖ້າຫາກວ່າສາວໄກ່ນີ້ເນາະ ຫາກເວົ້າຜິດພາດປະການໃດເນາະ ຫຼືວ່າເວົ້າບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງເນາະ ເນື້ອຫາທີ່ນຳມາສະເໜີທ່ານຜູ້ຊົມໃນມື້ນີ້ຫາກບໍ່ມີຄວາມເໝາະສົມເນາະ ສາວໄກ່ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂໍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບສາວໄກ່ ຈົ່ງມີແຕ່ສຸຂະພາບທີ່ແຂງແຮງ. ຖ້າວ່າເປັນແມ່ຄ້າກໍຂໍໃຫ້ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຖ້າວ່າເປັນພະນັກງານກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນກ້າວໜ້າ. ຖ້າວ່າເປັນນັກສຶກສາກໍຂໍໃຫ້ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ວຽກງານທຸກປະການ. ຂໍຂອບໃຈ.